ด่วนโมเดลเปลี่ยนกะทันหันรับมือพายุฤดูร้อนชุดต่อไป 15-18 เมษายนนี้ อีสาน ตะวันออก รับมือพยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันศุกร์ที่ 12 เมษายน ทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรลุงพิลาชัยทาง Facebook ซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนพื้นที่ฝนในวันนี้ 24 ชั่วโมงข้างหน้า 10 วันล่วงหน้า พายุฤดูร้อนชุดต่อไป 15-18 เมษายนนี้จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมและรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นไงกันบ้างครับ ฝนชุดที่แล้ว 9-11 เมษายน พื้นที่ไหนได้รับฝนกันชุ่มฉ่ำกันบ้าง พื้นที่ไหนได้รับน้ำในการทำเกษตรกรรม พื้นที่ไหนที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมาเลย ก็อย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งพื้นที่บ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมย์ศรีสะเกษวันที่ 9 เมษายนได้รับฝนไปแล้วรอบหนึ่งนะครับ สร้างความชุ่มฉ่ำ ในวันนี้ 12 เมษายน 2567 ชุ่มฉ่ำอีกครั้งนะครับ เมื่อช่วงรุ่งสางที่ผ่านมา เมื่อเวลาประมาณตี 5ที่ผ่านมานะครับ ฝนตกฟ้าคะนองลงมาพอทำให้ชุ่มฉ่ำพอเปียกพอชุ่ม สร้างความชุ่มฉ่ำไปในหลายพื้นที่นะครับ เริ่มตกตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ ไปในด้านของลมตะวันออกเฉียงเหนือที่พัดลงมาสู่ตะวันตกเฉียงใต้เมื่อคืนนี้นะครับ จากพื้นที่อุบลราชธานีลงมาที่บริเวณพื้นที่จังหวัดศรีสะเกษตกไล่เลียงมาแต่ตกเป็นบางอำเภอนะครับ บ้านของแอดมินก็ได้รับฝนเช่นกัน พื้นที่ไหนที่มีฝนตกฟ้าคะนองกันบ้างอย่าลืมคอมเมนต์เข้ามาใต้คลิปนะครับ ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นเพราะว่าบ้านของแอดมินมีจัดงานบุญผะเหวดไหมนะครับ ซึ่งเป็นความเชื่อของชาวบ้านว่า ถ้าจัดในด้านของงานบุญประเพณีบุญผะเหวดในทุกๆปี ปีไหนที่ฟ้าฝนดีหน่อยก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองลงมา ซึ่งแอดมินก็ยังพูดกับชาวบ้านอยู่นะครับเมื่อวานนี้ว่าจะเป็นไปได้หรือว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองลงมา เพราะโมเดลไม่มีฝนเลยในช่วงนี้ แต่ที่ไหนได้นะครับ ช่วงรุ่งสางที่ผ่านมาก็ตกจริงนะครับ ตามที่ชาวบ้านเขาพูดเอาไว้จริงๆ แต่ดูโมเดลไม่มีฝนเลยนะครับ โมเดลคาดการณ์ก็เรียกได้ว่าหักปากกาเซียนไปเลยนะครับ ซึ่งนะครับในวันนี้ก็มีโอกาสที่จะเกิดฝนเช่นกันนะครับ อุบลราชธานีศรีสะเกษแต่ก็ไม่มากนะครับ ก็มีฝนเล็กน้อยบางพื้นที่ ซึ่งฝนโดยส่วนใหญ่ในวันนี้ 12 เมษายน ก็จะเน้นหนักไปที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือนะครับ ที่ด้านของพายุฤดูร้อนเก็บตกในวันนี้ 12 เมษายน ซึ่งนะครับในวันนี้ 12 เมษายนมีฝนภาคเหนือ ส่วนในวันพรุ่งนี้ 13 เมษายน จนถึง 14 เมษายนฝนจะลดลงนะครับ และในช่วงวันที่ 15 เมษายน รับมือพายุฤดูร้อนอีกครั้ง ซึ่งจะเริ่มจากบริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่อีสานทางตอนบน ดังนั้นโมเดลเปลี่ยนกระทันหันทำให้มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับจากโมเดลคาดการณ์ในช่วงวันที่ 15 เมษายนจะเริ่มจากภาคเหนือภาคอีสานโดยเฉพาะทางตอนบนๆก่อนนะครับ จากนั้น 16-17 เมษายน จะเน้นบริเวณพื้นที่ภาคอีสานนะครับรวมถึงภาคตะวันออก ซึ่งนะครับฝนในรอบนี้จะไม่มากนะครับประมาณ 10-30% ก็มีตกได้บางพื้นที่เช่นกันนะครับจากพายุฤดูร้อน ส่วนฝนไม่เน้นหนักนะครับส่วนใหญ่ก็จะเน้นในด้านของสภาพอากาศที่แปรปรวนพายุลมกระโชกแรงและอาจจะมีลูกเห็บตกได้ในบางพื้นที่นะครับรวมถึงความเสียหายในด้านของสิ่งปลูกสร้างบ้านเรือนเสาไฟฟ้าต้นไม้หักโค่นต้องเฝ้าระวังกันต่อนะครับในช่วงวันที่ 15 จนถึง 17 เมษายนโดยจะเน้นหนักที่บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ 15 เมษายนภาคเหนืออีสานทางตอนบนหลังจากนั้น 16-17 เมษายนนะครับภาคอีสานภาคตะวันออกก็เตรียมรับมือส่วน 18-21 เมษายนปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจากโมเดลพายุสายฟ้า ECMWF Windy.com ฝนจะลดลงนะครับ เดี๋ยวจะพามาดูในด้านของการพยากรณ์อากาศในวันนี้ 12-13 เมษายน 2567 พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ พยากรณ์อากาศในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้านะครับความกดอากาศต่ำจากความร้อนจะปกคลุมประเทศไทยนะครับหลังจากที่มวลอากาศเย็นแผ่ลงมาปะทะมีพายุฤดูร้อนแล้วมวลอากาศเย็นถอยแล้วนะครับคลื่นกระแสลมฝ่ายตะวันตกเคลื่อนผ่านบริเวณพื้นที่ภาคเหนือขึ้นสู่ประเทศลาวทางตอนบนแล้วในขณะนี้มีเฉพาะหย่อมความกดอากาศต่ำจากความร้อนที่ปกคลุมทำให้ประเทศไทยในหลายพื้นที่มีอากาศร้อนอากาศร้อนจัดและมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันแต่ก็ยังคงดีหน่อยนะครับที่จะมีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้นำความชื้นจากทะเลจีนใต้นำความชื้นจากทะเลอ่าวไทยเข้ามาปกคลุมอีสานทางตอนล่างภาคกลางตอนล่างและภาคตะวันออกจึงมีฝนตกฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ดังนั้นนะครับ ขอให้เฝ้าระวังในด้านของฝนในบางพื้นที่ในช่วงนี้อาจจะมีลมเข้ามาด้วยในบางพื้นที่นะครับพายุฤดูร้อนย่อมๆสำหรับลมตะวันออกและลมตะวันออกเฉียงใต้ปกคลุมอ่าวไทยภาคใต้และทะเลอันดามันทำให้มีฝนบางแห่งส่วนบริเวณอ่าวไทยทางตอนล่างคลื่นสูง 1-2 เมตรบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตรขอให้ชาวเรือเดินเรือด้วยความระวังหลีกเลี่ยงการเดินเรือบริเวณที่มีฝน พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไปฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองร้อยละ 10ลมกระโชกแรงบางแห่งส่วนมากแม่ฮ่องสอนเชียงใหม่อุตรดิตถ์ตากพิษณุโลกและเพชรบูรณ์อุณหภูมิต่ำสุด 21-28 องศาและสูงสุด 36-42 องศาจากลมใต้ความเร็ว 5-15 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีอากาศร้อนโดยทั่วไปฟ้าหลัวเข้ามาในตอนกลางวันฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่นะครับอุณหภูมิต่ำสุด 22-27 องศาและสูงสุด 37-39 องศาจากลมตะวันออกความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลางจะมีอากาศร้อนถึงร้อนจัดโดยทั่วไป ฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนร้อยละ10ส่วนมากสระบุรี กาญจนบุรี และอุทัยธานี อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 39-41 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนร้อยละ10ส่วนมากนครนายก ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด 26-29 องศา และสูงสุด 34-40 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า 1 เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑลอากาศร้อนถึงร้อนจัด ฟ้าหลัวในตอนกลางวันฝนร้อยละ10อุณหภูมิต่ำสุด 27-30 องศา และสูงสุด 38-41 องศาจากลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 10-25 กิโลเมตรต่อชั่วโมง พยากรณ์อากาศภาคใต้ ฝั่งตะวันออก อากาศร้อนในตอนกลางวันโดยทั่วไป ฝนฟ้าคะนองร้อยละ10ส่วนมากประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี และนครศรีธรรมราช อุณหภูมิต่ำสุด 23-28 องศา และสูงสุด 33-39 องศา ตั้งแต่สุราษฎร์ธานีขึ้นมาลมตะวันออกเฉียงใต้ ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร นครศรีธรรมราชลงไปลมตะวันออก ความเร็ว 15-35 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 2 เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกอากาศร้อนในตอนกลางวันฝนร้อยละ10ส่วนมากระนองพังงาและกระบี่ อุณหภูมิต่ำสุด 25-28 องศา และสูงสุด 35-39 องศาจากลมตะวันออก ความเร็ว 15-30 กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ต่อไปแอดมินจะพามาดูในด้านของพื้นที่ภาพข่าวกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยนะครับสวมหมวกนิรภัยอย่างไรถึงจะช่วยลดความบาดเจ็บรุนแรงที่ศีรษะได้จริง สวมหมวกนิรภัยที่พอดีกับขนาดของศีรษะไม่หลวมหรือคับแน่นจนเกินไปนะครับ คาดสายรัดคางให้กระชับใต้คาง เพื่อไม่ให้หมวกนิรภัยหลุดออกจากศีรษะ เปลี่ยนหมวกนิรภัยทุกๆ 3-5 ปี หรือหลังจากที่หมวกนิรภัยได้รับความกระทบกระเทือนรุนแรงนะครับ เลือกใช้หมวกนิรภัยที่มีสีสันสดใส เพื่อให้คนขับขี่รถคันอื่นมองเห็นได้อย่างชัดเจน ส่วน4ต่อต้องตรวจก่อนขับรถทางไกลนะครับ 1. ตรวจเช็คล้อและยางรถยนต์ ล้อไม่ขดไม่เบี้ยวอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์ยางไม่มีรอยปริบวม รั่วซึม และมีลมยางอยู่ในระดับที่มาตรฐานกำหนดนะครับ ตรวจเช็คระบบเบรกผ้าเบรกไม่บางจนเกินไปและสามารถหยุดรถได้ในระยะที่ปลอดภัย ตรวจเช็คระบบไฟ ไฟหน้าไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟตัดหมอกไฟฉุกเฉิน ต้องส่องสว่างคมชัดและใช้งานได้ดี ตรวจเช็คระบบแบตเตอรี่โดยเฉพาะขั้วแบตและฉนวนสายไฟ ทำความสะอาดขั้วแบตเตอรี่ไม่ให้มีคราบติด น้ำกลั่นให้อยู่ในระดับที่กำหนดอยู่เสมอ และเช็ควันหมดอายุของแบตเตอรี่รถยนต์ ขอบคุณข้อมูลข่าวจากกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะๆอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร ให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ